12 เรื่องแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นขณะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานช่วย 13 ชีวิตติดถ้ำหลวง มีเรื่องแปลกประหลาดมากมายที่เกิดขึ้นภายในถ้ำหลวง ขณะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานและเป็นเรื่องที่หาสาเหตุหาต้นตอของปัญหาไม่ได้อาทิ 1. อยู่ๆไฟก็ดับไปเอง พอไปดูไม่รู้ใครมาดึงสายออกทั้งๆที่มีคนยืนคุมตลอด 2. มีเสียงเรียกออกมาจากในหลืบพอทีมไปถึงก็ไม่มีอะไร 3. ทหารที่ไปช่วยงานไม่สบายหลายคนทั้งๆที่ทุกคนร่างกายแข็งแรงดี 4. คนที่มาอยู่หน้าถ้ำหลังจาก3 ทุ่มขึ้นไป จะได้ยินเสียงแว่วๆออกมาจากที่ไกลๆบนเขา ทางด้านปากถ้ำกันทุกคน อันนี้ถ้าถามคนที่เคยไปจะได้ยินกันทุกคืนแต่ไม่รู้เสียงอะไร 5. ทหารที่มาช่วยจริงๆแล้วก็กล้าๆกลัวๆเพราะในถ้ำบรรยากาศวังเวงมาก ทุกซอกหลืบมันเป็นที่บังตาเปล่าเปลี่ยวไปหมด ขนาดเดินเป็นกลุ่มยังน่ากลัว ไม่มีใครกล้าเดินไปไหนคนเดียว 6. นอกจากร่างทรงที่มาแล้วพวกนั้นมองดูเป็นเรื่องตลก แต่ที่ไม่ตลกคือคนที่มานอนหน้าถ้ำละเมอด้วยเสียงแปลกๆโหยหวนสยองมาก บางคนถ่ายคลิปไว้ด้วย 7. วันหนึ่งบุคคลคล้ายๆผู้ว่าและคณะรีบวิ่งลงไปในถ้ำ ไม่รู้สาเหตุอะไร ทีมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหายลงไปในถ้ำนานมาก แต่ไม่มีใครให้ข่าวอะไรเพราะดึกแล้ว และทุกคนอ่อนเพลียกันหมด 8. มีคนเห็นเงาดำๆเดินตามบ้างยืนอยู่บ้างแทบจะทุกที่ เห็นกันจนไม่มีใครกล้าเดินไปไหนคนเดียวแม้แต่เวลากลางวัน 9. ฝนตกตลอดเวลา ตกเฉพาะตรงถ้ำนี้เท่านั้นมันน่าแปลก นี่อาจทำให้สูบน้ำเท่าไหร่ก็ไม่แห้งไม่ลดลงเลย 10. อันนี้แปลกมาก แม่ครัวที่ทำอาหารมาเลี้ยง บอกว่าคนที่มารับอาหาร บางคนมาแบบแต่งตัวสวยงามเหมือนลิเกก็มี บางทีนึกว่าพวกร่างทรงและมากันมากมาย ทั้งๆที่ร่างทรงที่มากันไม่มีใครแต่งชุดสวยๆแบบนั้นเลยสักคน 11. วันแรกๆชาวบ้านมาดูกันมากมาย แต่วันนี้ไม่มีใครมาเลย บางคนพาลูกเล็กๆมา พอกลับบ้านไปก็ไม่สบาย นอนละเมอถึงยักษ์บ้าง ผีบ้าง ชาวบ้านเล่าต่อกันจนไม่มีใครกล้ามา 12. การทำงานของทีมงานมีอุปสรรคตลอด ไม่ว่าจะเป็นการขนของขนส่ง อยู่ๆรถก็สตาร์ทไม่ติดบ้าง ติดหล่มบ้าง การทำงานลำบากมาก